ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງນາງສາວລາວໃຕ້ເນາະ. ມື້ນີ້ນາງກະອາບນ້ຳແລ້ວ ກຳລັງຊິມາຖ່າຍຄລິບໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເນາະ. ນີ້ກະເປັນເວລາ 2 ທຸ່ມແລ້ວເນາະ ກໍເລີຍຄິດຄອນເທັນ <laughs> ເວົ້າຜິດ ຄິດຄອນເທັນອອກເນາະ ເລີຍແບບຊິມາຖ່າຍຄລິບໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ. ນ້ອງນາງກະຊິມາເວົ້າກ່ຽວກັບຄຳຄົມເດັດໆ ຮາໆເນາະ ຊິເປັນຈັ່ງໃດກະໄປຮັບຟັງຮັບຊົມກັນໄດ້ເນາະ. หยุดที่เราได้ไหม ในฐานะไฟแรงก็ได้ โอ้โห หัวใจอยู่ข้างซ้าย แต่อยากย้ายไปอยู่ข้างเธอ ไอ้ยะ ไม่เคยหลายใจ ส่วนมากจะหลายขวด
เมาทุกขวด เจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆ น้ำตาก็ไหลมาเองได้
งี่เง่าเข้าใจยาก แต่รักเธอมาก เข้าใจไหม เห็นแดดแล้วละลาย เห็นผู้ชายแล้วร่าเริง ความรักก็เหมือนตู้กดตังค์ แค่ยืนลำพัง แต่ไม่มีตังค์ให้กด ปวดไหล่มากเลยค่ะช่วงนี้ เป็นเพราะแบกความสวยมากไปหน่อย แสนดีชนะขาด แสนบาทชนะใจ